สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งใน Democracy X Innovation ค่ะ ดิฉันขวัญข้าวคงเดชา นักวิชาการจากสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยค่ะ วันนี้นะคะ เราได้แขกรับเชิญสุดพิเศษอีกแล้วอ่าหลายคนคงคุ้นเคยคุ้นชินกันแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้พี่ปานะคะ คุณปุรวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เนี่ยมันเพิ่งไม่กี่วันมาก่อนนี้เองที่ว่ามันเพิ่งมีเหตุการณ์การประท้วงของน้องๆเยาวชนเนาะที่กรุงเทพคิดว่าหลายคนที่ตามข่าวสารการเมืองก็อาจจะเห็นแล้วว่าเออน้องๆเยาวชนเนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มนักเรียนเนี่ยที่ยังไม่ถึงขั้นนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยอะไรเนี่ยเขามาเข้าร่วมการประท้วงจัดกิจกรรมโดยกลุ่มนักเรียนเลวที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการอ่าเพื่อเรียกร้องกับต่อรัฐมนตรีถึงการเอ่อปฏิรูปการศึกษา
อืม ครับ
การไม่คุกคามนักเรียนประมาณนี้นะคะ ก็มีข้อเรียกร้องประมาณ สาม ข้อ แล้วก็หนึ่งเงื่อนไข ซึ่งก็คือถ้าเกิดรัฐมนตรีทำไม่ได้ก็ให้มีการลาออกไปนั่นเอง
อืม
แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีก็ได้ออกมาสัมภาษณ์ว่าเอ้ยมันเป็นการคุกคามเขาหรือเปล่า อ่า ก็ ก็ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ แต่คือทีนี้ทางทีมนักวิชาการเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ไปดูว่าเอ้ยในวันที่เขาประท้วงกันเนี่ยเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ก็คือเขาจัดงานตอนบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะคะ ทางพวกเราก็รีบไปก่อนเพื่อที่จะไปลงทะเบียน เอ่อ ขอบัตรสื่อขอบัตรอะไรอย่างงี้ เพราะถ้ากลุ่มนักเรียนเลวเนี่ยเขามีการจัดการอย่างค่อนข้างโอเคเลยนะ ถ้าเกิดต้องการจะถ่ายรูปเนี่ยแบบมีถือกล้องถืออะไรเงี้ยให้มีการลงทะเบียนทุกคนไม่งั้นจะห้ามถ่าย ก็ถือว่าเป็นการคัดกรองไปในระดับหนึ่ง ซึ่งแล้วตัวบัตรลงทะเบียนเนี่ยก็น่ารักมากเลยจะมีแบบนอกจากบัตรสื่อธรรมดาแล้วก็จะมีบัตรแม่บัตรอาบัตรน้าบัตรลุงอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวก็ได้บัตรแม่มาก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะน้องเห็นว่าหน้าที่ฉันไปไกลแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม
แต่ว่าก็โดยรวมเป็นบรรยากาศการแสดงออกทางการเมืองที่ค่อนข้างคึกคักคึกคืน มีกิจกรรม นอกจากบนเวทีนะคะ ก็จะมีการวางพวงหรีด อ่า ก็คือพวงหรีดแล้วก็จะมีป้ายชื่อสถาบันต่างๆ เขียนไว้ประมาณเรียนอุดมไม่
ไม่ก้มหัว
ต่อเผด็จการอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
เป็น เป็นสีสัน แล้วก็จะมีน้ำมีอาหารมาแจก มีน้องๆนักเรียนเนี่ยแต่งตัวถือป้ายมาแสดงออกทางการเมืองอยู่ ซึ่งทุกคนเนี่ยถ้าติดตามทาง Twitter ของสำนักนวัตกรรมเราเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าเรามีการรายงานอยู่ประมาณทุกๆครึ่งชั่วโมงเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็จะมีการลงรูปแล้วเขาก็มีการร้องเพลงลามะลิลา แล้วก็อีกอันนึงที่น่าประทับใจคือการแสดงออกในการแสดงที่เรียกว่ารับตำแหน่งนางรัฐมนตรี
อืม
อ่า ก็เป็นการ ถ้าเอาตรงๆก็คือเป็นการล้อเลียนท่านรัฐมนตรีนะคะ ที่ว่าท่านได้ตำแหน่งมาเพราะเออเป่านกหวีดหรือเปล่า อย่างนี้ ก็ดูเป็นสีสันดีค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เนาะ การแสดงออกทางการเมืองมันกำลัง มา แล้วมันคือมันก็ควรเป็นสิ่งที่มาตั้งแต่ต้นแล้วในประเทศไทย เพราะมันเป็นหนึ่งในความเป็นประชาธิปไตย
ครับ
อ่า แต่เนี่ยเราวันที่สิบเก้าเดี๋ยวเราก็จะดูกันอีกทีว่าจะมีอะไร แต่ก่อนที่เราจะมาดูของเมืองไทยเนี่ย ไหนๆเราพูดเมืองไทยกันมาเยอะแล้วเนี่ย วันนี้เราลองไปดูของต่างประเทศกันดีกว่า อ่า เคสที่การประท้วงที่มันร้อนแรงไม่แพ้กับฮ่องกงเลย ก็คือเคสการประท้วงในเบลารุสเนาะอ่า
ครับ
เบลารุสนั่นเอง ชื่อเนี่ยอาจจะงงหลายคนก็อาจจะแบบ เฮ้ย เบลารุสมันอยู่ตรงไหนวะ แล้วมันคืออะไร
อ่า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราได้พี่ปาร์คนะคะ มาอธิบายให้เราฟัง เริ่มต้นอย่างแรกเลย เบลารุสคือประเทศอะไรอยู่ตรงไหนคะ
เบลารุสเนี่ยเป็นประเทศในยุโรปตะวันออก
ค่ะ
ครับอ่านึกภาพตามง่ายๆอดีตสหภาพโซเวียตน่ะ
อืม
พอสหภาพโซเวียตมันล่มสลายถูกไหม
ค่ะ
ก็เกิดเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยเบลารุสก็เป็นหนึ่งในประเทศเล็กประเทศน้อยที่เกิดขึ้นใหม่หลังจากโซเวียตล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
อ่า
อ่า
แตกออกมา
อ่ะถ้า ใช่ก็ถ้าไปดูแผนที่แผนที่ยุโรปปัจจุบันเนี้ยนะครับคือเบลารุสมันเป็นประเทศเขาเรียกว่า landlocked
อืม
ไม่มีทางออกทะเลจะจะติดกับทางตะวันตกจะติดกับโปแลนด์ติดกับลิทัวเนียติดกับลัตเวีย
ค่ะ
ทางตะวันออกติดกับรัสเซียทางใต้ติดกับยูเครน
อือหือ
คือ
ใจกลางเลย
คือถ้าใครแบบเป็นเป็นคนที่ศึกษาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่เอาเอาแค่เริ่มต้นนะยังไม่ได้พูดเรื่องการเมืองภายในนะโอ้โหนี่คือภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นระหว่างตะวันตกนะกับรัสเซียซึ่งโหมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ไม่ธรรมดานะเออครับทีนี้เหตุประท้วงใช่ไหมครับในเบลารุสเนี่ยนะมันเกิดมาได้ยังไงนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า
คือผมก็สารภาพตอนแรกผมก็ก็ไม่รู้หรอกผมก็นั่งดูข่าวพอดูทุกวันทุกวันนี่ทำไมมันประท้วงกันตอนนี้ก็ยังประท้วงอยู่นะครับ
ณวันนี้
เป็น ณวันนี้สัปดาห์ที่ห้าแล้วก็ยังประท้วงอยู่คือเรื่องต้นเรื่องมันเรื่องอย่างนี้ครับคือเบลารุสเนี่ย
อือหือ ค่ะ
ประกาศเอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนผ่านมาสู่ระบอบจะใช้คำว่าประชาธิปไตยไหมอันนั้นก็อีกเรื่องนึง
ยังไม่เต็มปากนะอ่า
อ่ายังไม่เต็มปากมากแต่คือมันเป็นการเปลี่ยนผ่านมาสู่การเมืองที่มีการเลือกตั้งเออ
อ่า
พอมีการเลือกตั้งปั๊บประธานาธิบดีคนแรกและคนเดียวจนถึงทุกวันนี้
คนแรกและคนเดียว
อ่าชื่ออเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกคนเนี้ย
อ่า
เขาชนะการเลือกตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ จนมาถึงรอบล่าสุด
ก็ยังชนะอยู่
สองพันยี่สิบแต่ สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเราจะคุยกันในรายละเอียดว่ามันชนะแบบใสสะอาดจริงหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงอ่าแต่ใน
อ๋อ อ่านั่นน่ะสิ
หนึ่งเก้าเก้าสี่ เนี่ยคือคือถ้าถ้าเราไปดูในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเมืองในระบอบประชาธิปไตยหรือการเมืองในการที่ใช้ที่เป็นระบบเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเห็นว่าช่วงเวลาที่เปลี่ยนผ่านในครั้งแรกเนี่ยประเทศพวกเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกว่าผู้สังเกตการณ์จากนานาชาติไปดู
อ่า
คือหลายๆประเทศไม่ใช่แค่เบลารุสกัมพูชาก็เหมือนกันตอนที่มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
ก็มีผู้สังเกตการณ์ไปนับตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าสี่จนถึงปัจจุบันนะมีการเลือกตั้งหกครั้งถ้านับปีสองพันยี่สิบด้วย
อืมอืม
มีการเลือกตั้งครั้งเดียวที่เขาถือว่าเป็นการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมคือปีหนึ่งเก้าเก้าสี่
ก็คือครั้งแรก
ครั้งแรกและครั้งเดียวเลย
โอ้โห
<laughs> อ่าเรื่องมันเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมอ่าถูกไหมอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกเขาก็อยู่ตำแหน่งมาตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าสี่เขาก็เป็นคนที่ชูธงเรื่องการต่อต้านการคอร์รัปชันเนี่ยโอ้โหเป็น
อ่า
ขายความเป็นชาตินิยมขายความเป็นแบบสร้างความนิยมให้กับตัวเองว่าตัวเองเป็นหัวหอกในการต่อต้านคอร์รัปชันคนก็ลงคะแนนให้แก
อืม
สี่ห้าครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมาลูคาเชนโกไม่เคยเผชิญกับการแข่งขันจากคู่แข่งที่แบบสมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ อ่า
ถามว่าทำไม คือภายใต้ระบอบของลูคาเชนโกเนี่ยระบอบการปกครองเนี่ยเขาเป็นระบอบอำนาจนิยมอำนาจนิยมตามทฤษฎีรัฐศาสตร์เราก็รับรู้กันว่าเออก็ใช้อำนาจในการปราบปรามคนเห็นต่างปราบปรามฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ อ่ะ อืมอืมอืม
ใช้ทุกกลไกรัฐครับควบคุมสื่อเอามีปัญหามากมากนักก็จับขังคุกอะไรอย่างเงี้ยคือคือเรื่องแบบนี้มันเกิดมาในสมัยที่ลูคาเชนโกเป็นประธานาธิบดีมาตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าสี่จนถึงปัจจุบันเนี่ยสองพันยี่สิบแล้วปี
ปิดปาก ค่ะ เฮ้ยคือมันยี่สิบกว่าปีเลยนะ
ยี่สิบหกปี
โอ้โห
คือคือเรื่องมันยาวมากแล้วระบบอันเนี้ยนะครับคือถ้าไปอ่านในบทวิจารณ์ของโลกตะวันตกเนี่ยเขาจะเขียนถึงลูคาเชนโกว่าเป็น
ค่ะ
Europe's last dictator
dictatorship อืม
อ่า คือเป็นเผด็จการคนสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่ในยุโรปเออ
อยู่ในยุโรป โหชื่อมันเท่มากเลยแต่มันแบบขนลุกอ่ะ
ขนลุกเลยนะอ่าแล้วเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่าไอ้การเลือกตั้งปีสองพันยี่สิบมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ครับ
อือหือแต่พูดพูดไปแล้วก็เนี่ยมันอย่างที่พี่ป้าบอกเมื่อกี้คือมันพอมันก้าวข้ามผ่านมาเนี่ยแล้วมันก็ยังพูดไม่ได้เต็มปากมันก็เลยเป็นการคลุมเครือว่าจะยังไงถึงมีเลือกตั้งแต่ก็ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยหรือเปล่าแต่คือเรื่องพวกเนี้ยประชาธิปไตยกับการเลือกตั้งอ่ะอ่ะมันก็เริ่มมาเป็นทฤษฎีของ
อืม
democracy backsliding แล้วแล้วก็ไม่อยากจะพูดว่าพี่ปาร์คเล่ามาเนี่ยเอ๊ะนึกถึงบ้านตัวเองยังไงชอบกลนอยู่
อ่า ครับ <laughs> คือเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอก่อนที่จะไปพูดถึงการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวให้ภาพกว้างๆก่อน
อืม
คือในยุโรปตะวันออกหลังจากที่โซเวียตล่มสลายเนี่ยพอมันแตกเป็นประเทศใหม่เนี่ยมันประเทศที่เปลี่ยนผ่านไปสู่กระบวนการประชาธิปไตยที่มีการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้สำเร็จทุกประเทศนะ
อืม
เบลารุสก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่สำเร็จ <laughs> บางประเทศก็สำเร็จแต่สำเร็จไปสักพักหนึ่งก็เกิดการ backslide อย่างที่น้องขวัญข้าวบอกเออมีการหวนกลับมาสู่ระบอบอำนาจนิยมอย่างในฮังการีอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ อ่า
อ่ะทีนี้กลับมาที่พูดเรื่องของการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ มันเกิดอะไรขึ้นในวันที่ เก้า สิงหาคม
ค่ะ
มันครบ loop ของการเลือกตั้งประธานาธิบดี
อ่า
ของเบลารุสก็มีการเลือกตั้งนะครับแต่ก่อนหน้าการเลือกตั้งเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าแคนดิเดตที่ประกาศตัวอยากจะลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
อื ม
ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นครับโดนจับครับ
หายค่ะหายแล้วอยากรู้ว่าแคนดิเดตคนเนี้ยสมน้ำสมเนื้อไหมคะ
<laughs> โดน ก็สมน้ำสมเนื้ออ่าแคนดิเดตมีแคนดิเดตคนหนึ่งเป็นผู้ผู้ชายนะครับชื่อยาวมากผมจำไม่ได้แต่ว่าคนเนี้ยโดนจับเพราะว่าเขาเป็นบล็อกเกอร์เป็นยูทูบเบอร์ที่เขียนทำแคมเปญกับเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรเงี้ย
อืม อ่า
อ่าก็แล้วเขาประกาศว่าผมจะลงตำแหน่งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับปรากฏครับ
เท่านั้นแหละ
โดนรวบเลยครับ <laughs> คือ
หายเลยค่ะ โอ้โห
ทีนี้พอพอคนเนี้ยโดนรวบปั๊บเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็จะเป็นที่มาของแคนดิเดตอีกคนหนึ่งก็คือ
อ่า
ภรรยาของเขาอ่าา
ว้ ว
คือภรรยาของเขาเนี่ยคือเป็นแม่บ้านเลยครับน้องของเขาคือไม่ได้มีบทบาททางการเมืองอะไรคือเป็นอดีตคุณครูสอนภาษาอังกฤษคือเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเลยแต่ว่าสามีเนี่ยเป็น
ค่ะ โอ้โห
activist ไงแบบ
อ่าอ่า human right
เคลื่อนไหวทางการเออ human rights อะไรอย่างเงี้ยพอสามีโดนรวบไปปั๊บ
ทนไม่ได้ก็ออกมาบ้าง
อ่า ภรรยาเนี่ยชื่อจำชื่อยาวนิดนึงครับคุณผู้ฟังชื่อสเวตลาน่าทิคานอฟสกายา
โห
ชื่อยาวมากอ่า
ค่ะ
คนเนี้ยก็ลงแทนสามีเลยอ่าสามีโดนห้ามไม่ให้ลงใช่ไหมก็ลงแทนอ่าแต่ทีเนี้ยนอกเหนือจากสามีของทิคานอฟสกายามีแคนดิเดตอีกสองคนที่ก็ประกาศว่าจะชิงชัยเหมือนกันแต่ปรากฏว่าคนหนึ่งโดนรวบ
ลงเองเลย ค่ะ
อีกคนหนึ่งหนีออกนอกประเทศไปเลยเพราะเห็นไหมว่าระบอบอำนาจนิยมระบอบเผด็จการของลูคาเชนโกมันเป็นยังไงเออนะมันก็เห็นกันอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นครับภรรยาของอีกสองคนนั้นน่ะก็หันมาสนับสนุนทีคานอฟสกายาคนนี้
โอ้โห ค่ะ อ๋อ
คือการเหตุการณ์ในเบลารุสเนี่ยที่ผมเอามาเล่าเนี่ยมันมีความน่าสนใจตรงที่ว่าหนึ่งมันมีความน่าสนใจในแง่ของการเมืองเปรียบเทียบเรื่องของการเปลี่ยนผ่านทางการเมือง
ค่ะ ครับ
เอออันที่สองเดี๋ยวจะเล่าต่อไปเพราะเรื่องนี้เป็นหนังม้วนยาวมากคือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อ่า
โดยเฉพาะเรื่องภูมิรัฐศาสตร์และอันที่สามคือเป็นเรื่องของ social movement การเคลื่อนไหวทางสังคม
อืม
ผู้หญิงมีบทบาทอย่างมากนะในการเคลื่อนไหวทางการเมืองครั้งนี้เอาแค่ก่อนเลือกตั้งเนี่ยคือผมผมเรียกของผมเองนะเป็นการรวมพลังหญิงสามคน
ใช่ เพื่อนหญิงพลังหญิง
เพื่อนหญิงพลังหญิงสามคนเลยคือเขามาจับมือกันเลยว่าสนับสนุนให้สเวตลาน่าคนเนี้ยทีคานอฟสกายาได้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่เออก็จับมือแคมเปญทั่วประเทศเลยผลปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นเลยไหมครับผลการเลือกตั้งออกมาประชากรเบลารุสเนี่ยมีประมาณ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
เก้าจุดสี่ ล้านคนอ่าเป็นประเทศเล็กๆผลการเลือกตั้งเชื่อไหมโอ้เป็นอะไรที่น่าตลกมากเลย
ค่ะ ทำไมอ่ะ
ลูคาเชนโกชนะถล่มทลาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อเอ๊ะ กี่สมัยแล้วนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีคะแนนประมาณ สี่จุดหก ล้านคะแนนเสียงนะครับ
โอ้โห
ทีคานอฟสกายาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปที่ไหนในประเทศเบลารุสเนี่ยคนก็แบบนิยมชมชอบเขาอยากให้เขาเป็นประธานาธิบดีผู้เปลี่ยนแปลงเบลารุสได้คะแนนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ยเป็นไปได้หรือ
คือ <laughs> สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น กว่าคะแนนเองนะ
โอ้โหไม่ถึงล้านด้วย
คือคือโอ้โหพอมันเกิดเป็นเหตุอย่างเงี้ยขึ้นมามันเลยเป็นชนวนที่ทำให้เกิดการประท้วงใหญ่ที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนเนี้ย
อ่า
ว่าการเลือกตั้งมันไม่เป็นไปอย่างสุจริตอ่าไม่โปร่งใสไม่เป็นธรรมเกิดการทุจริตกันอย่างมโหฬารนะครับซึ่งมันก็ถามว่าเป็นเรื่องใหม่ไหมก็ไม่ใหม่ก็ไม่งั้นเขาอยู่ไม่อยู่มาได้เพราะยี่สิบหกปีหรอก
ไม่โปร่งใส อืม อืม โอ้
เออถูกไหม
นานมากเลยนะ
ใช่แล้วเราก็จะเห็นภาพใช่ไหมตอนนี้คนออกมาประท้วงกันเรือนแสนเลย
ค่ะ ใช
ประท้วงกันพอยิ่งประท้วงหนักเข้าหนักเข้าฝ่ายรัฐบาลลูคาเชนโกก็ยิ่งปราบปรามนะครับแต่ก็เริ่มมีใช่ไหมเราเริ่มเห็นคลิปไวรัลที่ออกในอินเทอร์เน็ตว่าทหารบางส่วนก็ละทิ้งยูนิฟอร์มของตัวเองแล้วไปร่วม
่ ก็ยิ่งปราบปราม อืม เพื่อเข้าร่วม
กับชุมแต่นั่นต้องบอกก่อนนะครับว่านั่นเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งนะครับถ้าเราไปดูภาพข่าวจริงๆทุกวันนี้นี่ทหารตำรวจก็ยังเต็มจัดเต็มอยู่นะครับ
อืม อ่า ปราบปรามอย่างเต็มที่นะคะตามหน้าที่
ใช่อันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของทำไมถึงเกิดการประท้วงใหญ่ในเบลารุสตอนนี้ครับ
อืม โอ้แต่เพื่อนหญิงพลังหญิงที่พี่ปาพูดเนี่ยมันน่าสนใจมากเลยนะแล้วคือเมื่อเปรียบเทียบอะมองดูกลับมามองในการประท้วงของประเทศไทย
อืม
อยู่ม็อบเยาวชนที่ได้ไปลงมาเนี่ยค่ะส่วนมากก็คือเป็นผู้หญิงซะส่วนใหญ่ที่มาแล้วก็เป็นในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็ต่างส่วนมากก็เป็นกระแสที่ว่าผู้หญิงออกมาเรียกร้องด้วย
อ่า อ่า
อันนี้ย้อนกลับคิดไปถึงในประเทศลาตินอเมริกาค่ะที่มันจะมี protest ของ Mama Protest มั้ง
อ่า
อันนั้นก็คือแบบด้วยความที่ว่าเป็นผู้หญิง housewife แม่บ้านอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้างไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับการเมืองแต่พอเขาออกมาเนี่ยทุกคนจะรู้สึก relate ได้
อ่า
อย่างใน Mama Protest คือเขาออกมาเพราะลูกลูกเขาหายไปเงี้ยทุกคนก็จะแบบเฮ้ยมัน
อืม
relatable อ่ะมันใกล้ตัว
อืม
มากกว่าการที่ activist หรือว่านักการเมืองออกมาเองเพราะงั้นนี่ก็อาจจะเป็นการขับเคลื่อนหนึ่งใน
ใช่
social movement ของเบลารุสด้วยหรือเปล่า
คือตอนเนี้ยถ้าเราไปดูภาพข่าวนะดูหลายๆสำนักข่าวก็ได้เวลาผู้ประท้วงมาประท้วงเนี่ยจะมีคนหลักๆก็คล้ายๆกับที่น้องขวัญข้าวบอกอันหนึ่งมีผู้หญิงเขาเขามีคำเลยนะนี่เป็นสื่อตะวันตกเขาใช้คำว่า
ค่ะ อืม
solidarity chain คือเป็นเป็นกองเป็นผู้ห้ญิงแบบจับมือกันอย่างเงี้ยเดิน
โอ อ๋อ
ประท้วงอะไรกันอย่างเงี้ยคือแบบต่อต้านลูคาเชนโกคือผู้หญิงกลายเป็นสัญลักษณ์หัวหอกสำคัญต่อการประท้วงระบอบเผด็จการในเบลารุส
ค่ะ อ่า
แต่คือกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ผู้หญิง
ผู้หญิงอย่างเดียวอืม
มันมีกลุ่มอื่นๆด้วยเช่นกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยกลุ่มผู้ใช้แรงงานหรือล่าสุด
ค่ะ
แอล จี บี ที
อ่า
ถามว่าทำไมกลุ่ม แอล จี บี ที ถึงออกมาเอาก็อยู่ในระบบเผด็จการมันถูกกดขี่ถูกไหมมันไม่สามารถแสดงออกถึงอัตลักษณ์ของตัวเองได้ก็ต้องออกมาประท้วงคือ
ก็โดนกด อืม ค่ะ
มันเป็นการรวมพลังกันอย่างมหาศาลของคนทั้งประเทศเบลารุสนะครับ
อืม ใช่ค่ะนี่เพิ่งไปอ่านมาเมื่อเช้ามันเป็น ยู เอ็น report
ครับ
ยู เอ็น ดี พี report เขาบอกว่าเนี่ยเขาพูดถึงการประท้วงเมื่อปีที่แล้วที่ว่าปีที่แล้วเป็นปีแห่งการประท้วงแล้วมันก็ลามมาถึงปีนี้เขาบอกว่าแม้ว่าหลายประเทศเนี่ยจะมีบริบทที่มันต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่มันเห็นได้ชัดว่ามันมีเหมือนกันทุกประเทศคือความเหลื่อมล้ำหรือ inequality ไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
inequality ด้านอัตลักษณ์อย่างที่พี่ปาร์คพูดถึงแอล
ครับ
จี บี ที เมื่อกี้ inequality ด้าน gender ผู้หญิงหรือว่าปิตาธิปไตยต่างๆที่เราก็เริ่มเห็นในประเทศไทยเริ่มเป็นกระแสขึ้นมา
อืม อืม
หรือว่าการกดขี่ทาง labor การใช้แรงงานหรือค่าจ้างแรงงานเนี่ยหลายประเทศเขาเผชิญกับความเหลื่อมล้ำพวกนี้เขาก็เลยรวมกลุ่มกันแล้วก็ออกมาเป็น social movement อย่างที่เห็นกัน
อืม ครับในเบลารุสเนี่ยบริบทมันนอกจากเรื่องการกดขี่ระบอบการปกครองที่กดขี่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากมันเป็นระบอบอำนาจนิยมอำนาจนิยมมันมาพร้อมกับอะไรครับการคอร์รัปชันถูกต้องไหมเอื้อประโยชน์เพื่อพวกพ้องอันนี้ที่หนึ่งคอร์รัปชันกันมโหฬาร
อ่า ค่ะ
อันที่สองมันก็จะโยงไปกับเรื่องความเหลื่อมล้ำที่น้องขวัญข้าวบอกคือความยากจนอยู่มานานทำไมคนยังจนอยู่อะใน
อืม ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกปีถูกไหมและประเด็นที่เร่งเร่งให้ให้การประท้วงครั้งนี้มันปะทุแบบแตกใหญ่โตมโหฬารมากคือเรื่องโควิด
อ่า
คือผู้นำคนเนี้ยลูคาเชนโกเป็นคนที่ประมาณว่าเอ้ยโควิดมันหายได้แค่อะไรอะ
ไม่เชื่อ
เออไม่เชื่อหรอกมันแค่ไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออคือแบบไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันมากเออคือคือโควิดมันกลายเป็นตัวเร่งให้มันเกิดการปะทุของการประท้วงครั้งนี้ซึ่งซึ่งถ้าคุณผู้ฟังไปดูในคลิปข่าวตอนนี้คือเราจะเห็นได้ว่าเป็นการประท้วงในประเทศเบลารุสที่ครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่เป็นเอกราชจากโซเวียตนะครับ
อื
คือสเกลมันใหญ่โตมโหฬารมาก
ม
และทีเนี้ยมันก็ยังไม่จบและความรุนแรงมันยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเล่าบริบทอีกนิดนึงคือ
ค่ะ
หลังจากที่ผลการเลือกตั้งมันออกมาเป็นอย่างนี้
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหม voter turnout คือคนที่ออกมาเลือกตั้งเนี่ยสูงถึง แปดสิบสี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
สูงมาก
สุดมากเลยในระบบ
อ่ะเผื่อใครไม่เข้าใจค่ะ voter turnout คือ
จำนวนที่คนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ถ้ายิ่งสูงเนี่ยยิ่งแสดงว่าคนมีความตื่นตัวทางการเมือง
อืม
ทางการเลือกตั้งสูงมาก แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของกฎหมายบังคับให้ว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่อ่าอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ทีนี้พอคนที่ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะทีคานอฟสกายาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกมั้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไป
ใช่เหรอนับผิดหรือเปล่า
อ่าเขาก็ไปร้องเรียนกับทางการนะ บอกว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ยมันผิดปกติ
อ่า
เขาเนี่ยถ้านับคะแนนอย่างปกตินะเขาควรจะได้คะแนน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ผลคืออะไรรู้ไหมครับ โดนคุมตัวเลย
พูดปุ๊บรวบ
โดนคุมตัวแบบประมาณ เจ็ด ชั่วโมง และหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ปัจจุบันนี้นะ ทีคานอฟสกายาเขาเนี่ยลี้ภัยไปอยู่ที่ประเทศลิทัวเนียและประเทศครับ ประเทศเพื่อนบ้านทางตะวันตก
ข้าง
แต่ว่าตัวเองเนี่ยส่งส่งลูกไปอยู่ที่นู่นมาก่อนแล้ว แล้วพอเขาไปอยู่ที่ลิทัวเนียเนี่ยมันทำให้เรื่องราวการประท้วงในเบลารุสตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องระดับนานาชาติขึ้นไปอีก
ๆอ
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องการประท้วงในเบลารุสแล้วซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าต่อไป
ืม โอ้โห เนี่ยเอ้ยเคสของเบลารุสอะยิ่งพี่ปาร์คเล่าให้ฟังอะเรายิ่งแบบเฮ้ยทำไมมันคล้ายคลึงกับประเทศแถวนี้จังเลยคะ
อ่า
โอ้โหก็เป็นอะไรที่ต้องดูแต่เรื่องลี้ภัยนี่เหมือนเห็นแววแล้วแหละพอพูดปุ๊บเนี่ยรวบปั๊บ
อ่าเห็นไหมว่า
หนีไปลิทัวเนีย
มันก็เป็นระบอบอำนาจนิยมอะครับ
เออ
การเลือกตั้งในระบอบอำนาจนิยมคุณจะคาดหวังให้มันเป็นการเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมได้ยังไง
นั่นน่ะสิเป็นการเลือกตั้งที่ช่วยให้มีระบอบอันพวกนี้ต่อไปด้วยซ้ำ
มี มีมีเรื่องเล่าอะผมก็อ่านมาเขาบอกว่าในวันเลือกตั้งในเบลารุสนะครับอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้นะครับ
ค่ะ โอ้โห ยุคสองพันยี่สิบอินเทอร์เน็ตไม่สามารถใช้ได้
โอ้อันนี้คือเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งที่ผมอ่านมาจากรายงานข่าวบอกว่าอินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย
บ้านเราที่แค่แค่ดับไฟนี่ถือว่ายิบย่อยเลยนะเนี่ย
ยิบย่อยนี่อินเทอร์เน็ตใช้ไม่ได้เลยนะ
โอ้โห
<laughs> แล้วพอทีคานอฟสกายาลี้ภัยไปอยู่ลิทัวเนียเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
มันก็เริ่มใช้กระแสจากประชาคมระหว่างประเทศมาเริ่มกดดัน
อืม
ตอนนี้ตอนนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องประเทศเบลารุสแล้ว เบลารุสผมต้องให้ข้อมูลก่อนว่าเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น
อืม
มากๆกับประเทศรัสเซีย
พี่ใหญ่รัสเซีย
พี่ใหญ่รัสเซียอยู่ทางตะวันออก เพราะว่าเบลารุสก็เป็นอดีตสมาสหภาพโซเวียตถูกไหมครับ
เออโซเวียตเก่าค่ะ
แล้วผู้นำคนนี้ลูคาเชนโกก็เป็นแนวแบบ nationalist คือแนว
อ่า
ชาตินิยมฝันใฝ่ถึงความเป็นคอมมิวนิสต์ในอดีตเหมือนกัน
โอ
อ่าเขาก็จะเป็นแบบคือรัสเซียเนี่ยจะมีวิธีการเลี้ยงพวกรัฐที่แบบยังดูแลตัวเองไม่ได้หลังจากที่แตกออกจากสหภาพโซเวียตเบลารุสก็ก็เป็นหนึ่งนั้นคือเอาก็อยากได้น้ำมันใช่ไหมอยากได้ก๊าซราคาถูกใช่ไหมรัสเซียก็จัดให้อะไรอย่างเงี้ย
้ อ่ะประคับประคองช่วยเหลือ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือจะดูแลรัฐบริวารรัฐอย่างเงี้ยที่แบบเอาจะจะเป็นประชาธิปไตยเต็มๆก็ไม่ได้
ก็ยังไม่เชิง
เอออะไรอย่างเงี้ยคือก็ไปดูแลพอดูแลปั๊บนะครับก็มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นอันดีมากแต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันแน่นแฟ้นมาตลอดมาไหมก็ไม่เสมอไปมันก็มีการกระทบกระทั่งกันอย่างล่าสุดเนี่ยก่อนจะมีการเลือกตั้งครั้งเนี้ย
อืม ค่ะ
เบลารุสมีการจับกลุ่มตัวเขาเรียกว่าเป็นทหารรับจ้างจากรัสเซียกลุ่มนึง
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยทหารรับจ้างเขาเป็นไปรับปฏิบัติการอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าทางการมอสโกก็ปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่ปฏิกิริยาล่าสุดเนี่ยนะครับลูคาเชนโกบอกว่าต้องการให้รัสเซียมาสนับสนุนช่วยเหลือพวกเราหน่อย
อืม ในการปราบปราม
ในการเออพูดง่ายๆคือมาแทรกแซงหน่อยเถอะ <laughs> ขอขอขอกันอย่างนี้เลยแล้ว
ขอกันอย่างนี้ง่ายๆเลยอ่ะ คือแบบ sovereignty ของประเทศสามารถขอกันได้ง่ายๆอย่างนี้
ขอขอกันอย่างนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นปูตินก็ส่งนายกรัฐมนตรีของรัสเซียมาเยือนที่เบลารุสชื่อมิคาอิลมิชูตินคนนี้เป็นนายกคนใหม่ก็มาเยือนแล้วก็แบบเออก็ก็พูดคุยกันตามภาษาแล้วเนี่ยข่าวเมื่อไม่นานมานี้ผมก็เพิ่งอ่านพบเจอว่าลูคาเชนโกก็เตรียมจะไปเยือนรัสเซียเหมือนกัน
อืม ค่ะ โอ้โหแน่นแฟ้น
คือตอนนี้ลูคาเชนโกเหลือที่พึ่งคือแค่รัสเซียถามว่าทำไมอ้าวเพราะว่าปฏิกิริยาจากนานาชาติเนี่ยนะครับสหภาพยุโรปเนี่ยประกาศเลยว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ไม่ยอมรับการเลือกตั้งเอ่อแล้วคือก็ประกาศเรื่องของการ
รัสเซีย ไม่ยอมรับการเลือกตั้งที่ผ่านมาอืม
sanction ความคว่ำบาตรเลย
อืม
คือคว่ำบาตรไม่เขาไปคบค้ากับเบลารุสนะครับแล้วไม่ใช่แค่นั้นไงประเทศเพื่อนบ้านของเบลารุสอย่างลิทัวเนียลิทัวเนียสโลวาเกีย
ลิทัวเนีย เวีย
ลัตเวียเอสโตเนียตอนนี้เป็นประเทศที่ประกาศโดยตรงว่าจะคว่ำบาตรเบลารุสไม่คบค้าสมาคม
อ่า ประเทศแถบบอลติกก็คือไม่เอาด้วยแล้ว
ไม่เอาด้วยนะครับก็คือใช้แรงกดดันตรงเนี้ยนะครับในการกดดันนะครับ อี ยู เนี่ยนอกจากจะ sanction เรื่องการคบค้าสมาคมแล้วยังขึ้นแบ็คลิสต์เขาเรียกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเบลารุสที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือเพิ่มระดับ
โอ้โห
ขึ้นไปอีกว่ารวมไปถึงนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยถามว่าทำไมก็กกตก็กระทรวงมหาดไทยเป็นผู้จัดการเลือกตั้งในเบลารุส
ใช่ โอ้โห อ๋อ
คือคือรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างเงี้ยรัฐมนตรีมหาดไทยก็เพิ่มระดับการ
ค่ะ
sanction ขึ้นไปอีกคือเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้คืออย่างที่ผมย้อนกลับไปที่ตอนพูดกันตอนต้น
อืม
อี พี ว่าเห็นไหมมันจุดยุทธศาสตร์ของเบลารุสเนี่ยมันคือระหว่างตะวันตกกับรัสเซีย
อ่ากึ่งกลาง
คือประเทศยุโรปตะวันออกอ่ะมันจะมีประเด็นอย่างเงี้ยอยู่เสมอประเทศยุโรปตะวันออกที่แตกมาจากสหภาพโซเวียตอ่ะ
ค่ะ
คือฝั่งตะวันตกก็ไม่ต้องการที่จะให้รัฐอันเนี้ยไปอยู่ภายใต้การดูแลปกครองของให้ให้รัสเซียมีอิทธิพลมากเอายกตัวอย่างง่ายๆอย่างผู้ฟังจะนึกภาพอย่างยูเครนอ่ะ
รัสเซีย อ่า
ยูเครนเมื่อสัก ห้าหก ปีก่อนใช่ไหมแหลมไครเมียมีประเด็นพิพาทกับระหว่างฝ่ายที่
ใช่ค่ะไครเมีย
pro รัสเซียกับฝ่ายไม่เอารัสเซีย <laughs> รัสเซียก็ถือว่าไอ้ตรงบริเวณตรงเนี้ยก็ก็ถือเป็นผลประโยชน์ของชาติตัวเองนี่เสียไปไม่ได้เหมือนกันเห็นไหมคือประเด็นการประท้วงในเบลารุสเนี่ยมันเลยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการประท้วงเพื่อเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองอย่างเดียวแล้วไง
อ่า ไม่ใช่แค่ภายในแล้ว
ไม่ใช่แค่ภายในมันกลายเป็นประเด็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศแล้วนะครับ
อืม
อ่ะตอนณตอนนี้มันยังเป็นเรื่องภายในสหภาพยุโรปและประเทศเพื่อนบ้านของเบลารุสอยู่แต่ว่าต่อไปอ่ะยังไม่รู้เพราะว่าปูตินนะครับข่าวล่าสุดก็บอกว่าก็ถ้าต้องการกำลังตำรวจรัสเซียรัสเซียก็พร้อมที่จะส่งเข้าไปนะ
ค่ะ อ่าคอมเข้าไปช่วยนะ
อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยคือมันเห็นว่ามันมันมีความสลับซับซ้อนอยู่ในตัวมันอยู่แล้วมันก็ยังไม่คลี่คลายไปเสียทีเดียวครับ
ค่ะ อ่าก็ดูเหมือนเบลารุสเนี่ยจะคล้ายเป็นจะเรียกว่า buffer state ก็ไม่เชิงนะแต่คือมันเป็น state ระหว่างกึ่งกลางที่โดนชักกระเยาะกันไปมา
อ่านี่แหละคือยุโรปตะวันออกอะอย่างเนี่ยเบลารุสหรืออย่างยูเครนเนี่ยโหเห็นชัดเลยว่ามันเป็นสนามอำนาจสนามการเมืองที่แบบเขาเรียกว่าบริบทระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศมีผลต่อการเมืองภายในอย่างสูง
อ่า อืม อ่ อ่านึกออกแล้วเมื่อกี้ไม่ใช่ buffer state เป็นเหมือน proxy
อ่า
อ่าเป็น proxy แทนก็คืออย่างที่พี่ปาร์คบอกตอนนี้ฝ่าย อี ยู เขาก็พยายามจะ destroy the last dictatorship
เพราะว่าถ้าเบลารุสไปเข้ากับรัสเซียมันก็เกิดอะไรขึ้นนะถูกไหมล่ะ
<laughs> ไม่ต้องเดาเลย
ใช่ไหมล่ะเออในทางหนึ่งคือคือเบลารุสมันกลายเป็นเคสที่ว่าต่างฝ่ายต่างไม่ยอมเพราะถือว่าเบลารุสเป็นผลประโยชน์ของตนเองอย่างสำคัญด้วยเออ
ใช่ใช่ก็ต้องดูกันนะคะแต่ตอนเนี้ยเรื่องภายในประเทศเขาที่มันร้อนๆเนี่ยอยากจะรู้จังเลยว่าพี่ป้ามองเห็นว่าเขาจะไปอย่างนี้อีกนานเท่าไหร่การ movement ของเขาเนี่ย
ยังเคลื่อนไหวกันอยู่เรื่อยๆแต่ถึงจุดหนึ่งอ่ะเราจะเห็นภาพว่าถึงแม้ว่าผู้ประท้วงจะออกมากันเยอะแยะรัฐบาลใช้กำลังทหารตำรวจปราบปรามแต่ปราบเท่าไหร่มันก็ปราบไม่หมดนะ
อืม อื
คือคนไม่กลัวไงเออเพราะคนคิดว่าอยู่แบบทนไม่ไหวแล้วอ่ะเออ
ม ไม่ไหวอีกต่อไป
ไม่ไหวต่อไปแล้วคือยอมยอมสู้นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งจะดูข่าวมาคือตอนแรกผมไม่ได้สนใจประเทศนี้เลยนะแต่พอผมดูดูข่าวทุกวันแบบก็จะสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้เลยไปนั่งค้นข้อมูลเลยมาเล่าให้ฟังผู้นำการประท้วงคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นหนึ่งในพลังหญิงนั่นแหละ
อ่ะ อ่าค่ะ
ถูกตำรวจอุ้มหายกลางดึกอะคืออะไร
อุ้ย
เห็นไหมคือฝ่ายรัฐเองก็ไม่ลดละมาตรการในการปราบปรามคือไม่ได้เปิดช่องให้มีการเจรจาหรือว่าผ่อนปลนเพื่อผลักดันไปสู่การปฏิรูปทางการเมือง
อืม อืมแบบสันติอืม
คือ ยังไงก็ตามก็ลูคาเชนโกบอกเองว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ยอมไปออกจากตำแหน่งนะครับไม่มีการจัดการเลือกตั้งใหม่ทั้งสิ้น
อือหือ อ่า
เออเห็นไหมแต่ฝ่ายผู้ประท้วงก็บอกว่าก็ก็ไม่ยอมเหมือนกันก็ทำในที่สุดแล้วก็จะสู้จนตัวตายคือสถานการณ์พอมันยิ่งอย่างเงี้ย
โห ค่ะ
มันจะยิ่งเปิดโอกาสให้ต่างชาติอะข้างนอกอะเข้ามาแทรกแซงได้โดยเฉพาะตอนนี้ที่กลัวกันคือรัสเซียก็
ข้างนอก แต่เหมือนว่าแบบทางฝ่ายของรัฐเองเนี่ยเขาก็ happy ในการที่ว่าข้างนอกโดยเฉพาะรัสเซียจะเข้ามาอยู่แล้วเขาก็เลยยิ่งไม่มีการลดละหรือพร้อมที่จะ
ก็
compromise อะไรเลย
เขาไม่ประนีประนอมอยู่แล้วเออคือก็อย่างที่น้องขอนข้าวบอกคือก็ก็
อืม
welcome รัสเซียอยากให้มา
มันเป็น strategic ของเขาไหมคะแบบเหมือนเป็นกล tactic หนึ่งปะในการที่จะอยากจะบริหารหรือคงอำนาจต่อก็คือดึงรัสเซียเข้ามา
ก็ ก็ใช่เพราะว่าก็ในเมื่ออยู่อยู่เนี่ยคือไปดูประวัติศาสตร์โลกก็ได้ประเทศผู้นำเผด็จการหรือว่าระบอบอำนาจนิยมมีใครยอมลงจากอำนาจอย่างสันติบ้างคือเขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อจะดำรงคงอยู่ในอำนาจได้ต่อไป
อืม
ไม่ว่าจะด้วยต้นทุนอะไรก็ตามนะครับ
แม้กระทั่งแลกกับ sovereignty ของประเทศตัวเอง
ก็เพื่อให้ได้อยู่ต่อ
โอ้โห
คือการเมืองในระบบเผด็จการเนี่ยผมสนใจมากระบอบอำนาจนิยมคือการเปลี่ยนผ่านอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายและตัวแสดงกระบวนการมันโอ้โหมันซับซ้อนมากเลยนะอย่างเบลารุสเนี่ยมันเห็นชัดเจนเลย
ใช่
คือผมเราพูดกันฝั่งรัฐไปเยอะแล้วเราผมขออนุญาตพูดฝั่งทีคานอฟสกายาที่ย้ายย้ายไปอยู่ลี้ภัยที่ลิทัวเนียพอไปอยู่ลิทัวเนียเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมนายกลิทัวเนียเปิดทำเนียบลับเลยอะ
อ่าอ่าอ่าลิทัวเนีย จริงเหรอ
จริงเปิด
เออตอนแรกเมื่อกี้ก็ว่าจะถามอยู่ว่าลิทัวเนียมีท่าทียังไงกับการลี้ภัยของเขา
เออ เปิดทำเนียบลับเลยแล้วผมก็เพิ่งจะรู้นะผมก็ไปตามดู Facebook ของนายกลิทัวเนียคนเนี้ยเขาก็โพสต์รูปว่าเขาจับมือ
ค่ะ
shake hand กับทีคานอฟสกายา
โอ้โหว่าที่ประธานาธิบดีหรือเปล่า
เขาจับมือแล้วเขาบอกว่า welcome เขาใช้คำว่า national leader of Belarus เลยนะ
โอ้โห
นี่คือการให้ความชอบธรรมเออให้ความชอบ
สำคัญ ใช่ legitimacy
ให้ความชอบธรรมกับทีคานอฟสกายาแล้วเขาบอกว่าถ้าคุณอยู่ในลิทัวเนียไม่ต้องห่วงคุณปลอดภัย
อือหื ม
แล้วทีคานอฟสกายาก็ออกแถลงการโพสต์เป็นคลิปมาบอกว่าในช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านนั้นเนี่ย
ค่ะ
ขอให้มีสิ่งที่เรียกว่า coordination council คือถ้าใช้คำผมอาจจะไม่ตรงนักแต่ผมอยากจะแปลว่าเป็นคล้ายๆเป็นรัฐบาลรักษาการอย่างนั้นนะรัฐบาลเพื่อช่วงการเปลี่ยนผ่านเขาก็จะเอาคนทุกภาคส่วนในสังคมเนี่ยมาเป็นมามาเป็นตัวแทนกันแล้วตัวทีคานอฟสกายาบอกเองว่าดิฉันเนี่ยพร้อมจะเป็นผู้นำในช่วงเปลี่ยนผ่านนั้นเพื่อจะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่นี่เขาก็มีพิมพ์เขียวเขาที่เขาต้องการเสนอการปฏิรูปการเมืองเห็นไหมแต่ว่าไอ้แผนการอันเนี้ยมันมันไม่ง่ายไง
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ เออ
มันมันยังมีตัวแสดงอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าโหมันกำลังยุบยับมากเลยตอนนี้ครับ
เยอะมาก อืมโหก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะคะเนี่ยกับการประท้วงที่เบลารุสก็คืออย่างที่บอก pattern มันคล้ายๆคลึงกันอะอะหลายคนจะบอกโยงเข้าไทยอีกแล้วคือแน่นอนมันเหมือนไทยแต่มันก็เหมือนกับประเทศอื่น
อืม อืม
ที่เผชิญปัญหาเรื่อง transitional into democracy
ใช่
หรือว่าอยู่ในสภาวะคลุมเครือว่าประชาธิปไตยหรือไม่
อืม
ก็ตามมันคล้ายคือมันจะเป็นรูปแบบเดียวกันที่เราเห็นในสังคมเนาะเพราะงั้นเราก็ต้องดูกันต่อไปประท้วงฮ่องกงตอนนี้ก็กำลังเดือดเลย
ใช่ ฮ่องกงก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งเออจะจะไม่เหมือนกับเบลารุสอืมครับ
อ่า อ่าฮ่องกงก็จะมีพี่ใหญ่จีน
อันนั้นก็จะเป็นอีกอีกความสัมพันธ์หนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง <laughs> แต่ทุกอย่างก็คือ ไอ อาร์ ไอ อาร์ เข้ามาเกี่ยวแล้วอย่างนี้ประเทศไทยเราคิดว่ามันมีกระแสภายนอกเข้ามาเกี่ยวด้วยไหมคะ
ก็มีมาอยู่เสมอครับ คือเราปฏิเสธไม่ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าไอ้คำกล่าวที่บอกว่ารับเงินต่างชาติมาเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยมันผมว่ามันก็อาจจะอัปเดตไปหน่อยนะ
อ่า
แต่แต่เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าคือถ้าไปเรียนเรื่องทฤษฎี ไอ อาร์ อะไรเงี้ยมันก็ผลประโยชน์แห่งชาติมันไม่ได้อยู่แค่ในชาติไง
ค่ะ อ่าค่ะ
ถูกต้องไหม คือประเทศไทยเราถ้าวิเคราะห์กันตาม geopolitics เนี่ยภูมิรัฐศาสตร์เราก็รู้กันว่าตอนนี้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มันเป็นสนามทางการเมืองแข่งขันอำนาจกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน
จีนใช
ถูกต้องไหม่ ถ้าสมมติตอนนี้เอาเราก็เห็นพัฒนาการของไทยว่าไทยดูเหมือนว่า ห้าหก ปีที่ผ่านมาจะโน้มเอียงไปทาง
จีน
จีนมากขึ้น
อืม
นะครับถามว่าถ้าถ้าไทยไปเป็นพวกจีนแล้วใครจะเดือดร้อนก็ต้องเป็นสหรัฐอเมริกาก็ปฏิเสธไม่ได้กับทูตอเมริกาคนใหม่เขาก็บอกว่าเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญมากในเรื่องการแบบดีลเรื่องจีนเขาเลยส่งมาอยู่ประจำประเทศไทยนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
อ่ะของไทยเราก็มีเหมือนกันอ่า
ใช่ใช่ครับ
อืมค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจดีก็วันนี้เราก็เรียนรู้เรื่องการประท้วงเปรียบเทียบเล็กน้อยแล้วก็สภาวะ movement สำคัญสำคัญเนาะก็เดี๋ยวรอดูกันดีกว่าว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมีเรื่องอะไรกันมาพูดอีกทียังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณปาร์คมากๆเลยนะคะที่มา
ครับขอบคุณครับ
เล่าสู่กันฟังในเรื่องของประท้วงที่เบลารุสนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ